วันนี้เราจะมาลุยกันในข้อสอบ Netsat ปี หกหก รอบที่ สอง เป็นในเรื่องของการแปรผัน ซึ่งเป็นหนึ่งในข้อที่เก็บคะแนนได้ง่ายมากๆ เดี๋ยวไปลุยกันว่าทำยังไง กำหนดให้ y แปรผันตรงกับ x กำลังสอง ให้น้องเขียนหน้าตาแบบนี้ น้องจะได้ y คำว่าแปรผันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแปรผันหรือแปรผกผันสัญลักษณ์มันเหมือนกัน มันจะเหมือนกับเลขแปดแต่หัวมันบานก็ลักษณะนี้ แต่คำพูดที่สองอ่ะมันบอกแปรผันตรง ถ้าเป็นการแปรผันตรงอ่ะมันจะตอบก้อนหลังได้เลย ก็คือใช้ x กำลังสองได้เลย แต่ถ้ามันบอกว่าแปรผกผัน ถ้าเป็นแปรผกผันน่ะน้องจะต้องเอาไอ้ก้อนหลังเนี่ยมามาอยู่ตัวส่วนเอ่อมาเป็นสลับเศษส่วน มันจะเป็นหนึ่งส่วน x กำลังสองย้ำอีกรอบนะ ถ้าแปรผันตรงก็เท่ากับตัวหลังได้เลย แต่ถ้าแปรผกผันไอ้ตัวหลังอ่ะจะมาเป็นตัวส่วน มันจะเป็นหนึ่งส่วนก้อนหลัง ทันไหมอ่ะลักษณะนี้ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยไอ้สัญลักษณ์การแปรผันเนี่ยเดี๋ยวน้องลอก y มาก่อนอ่ะเดี๋ยวน้องลอก y มาก่อน เสร็จแล้วไอ้สัญลักษณ์การแปรผันนะให้น้องแปลงเป็นเท่ากับค่า k แล้วก็ไปคูณกับ x กำลังสองลักษณะนี้เลย และเขาก็บอกว่า y เท่ากับใครนะ y เท่ากับเก้าเมื่อ a เท่ากับลบหกแสดงว่าหน้าที่น้องอะแทน y เป็นเลขเก้าและน้องก็แทน a เป็นลบหกเข้าไป น้องจะได้ค่า k ออกมา เพราะฉะนั้นถ้า y เป็นเลขเก้าติดค่า k ไว้ แล้วก็ x เป็นลบหกแล้วก็กำลังสองน้องจะได้เป็นเก้าเท่ากับ k ลบหกคูณกันสองรอบก็เป็นบวกสามสิบหกและน้องก็เอาสามสิบหกไปหาร น้องจะได้ค่า k ออกมาเป็นเก้าหารด้วยสามสิบหกอันนี้ทันพี่เนาะเสร็จแล้วเก้ากับสามสิบหกตัดกันได้เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สามสิบหกเพราะฉะนั้นค่า k จะได้หนึ่งส่วนใครนะหนึ่งส่วนสี่เสร็จแล้วน้องก็เอาค่า k ที่เป็นหนึ่งส่วนสี่เนี่ยไปแทนกลับในสมการหลัก น้องก็จะได้ y เท่ากับหนึ่งส่วนสี่และคูณกับเจ้า x กำลังสองทันไหม อันนี้คือคอนเซปต์วิธีการหา และเขาบอกยังไงต่อนะ เขาถามหา y y มีค่าเท่าไหร่เมื่อแทน x เป็นแปดแสดงว่าให้น้องยัด x เป็นเลขแปดจะได้ y ออกมา นี่คือคอนเซปต์การทำน้องจะได้ว่า y เท่ากับหนึ่งส่วนสี่คูณกับแปดกำลังสอง แปด แปดก็เป็นหกสิบสี่มันก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่คูณกับหกสิบสี่และน้องก็เอาสี่ไปตัดหกสิบสี่ สี่ หนึ่ง สี่เหลือสอง สี่ หก ยี่สิบสี่แสดงว่า y ของน้องตอบสิบอะไรนั่นเองสิบหกนั่นเองเรียบร้อยช้อยที่หนึ่งครับ